ครับ จักรยานยนต์ท่าลาด
เราแล้วก็โลคอสมาโลคอสมา
โลคอสค่ะ
มันแทนถึงมาต้นแล้ว
ไหวไหมเป็นล้มไหมไม่เป็น
ไปเลยไปเลย
คนหนึ่งเดี๋ยวต้องไป
คิ้วอ่ะ
ทำแผลทำแผลคือรถพยาบาลไม่มีตรงเนี้ย
ไม่ไป
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมัน
เหี้ยอะไรมันไม่รู้
นั่งก่อนใช่ไหม
มันสูงมาตั้งนานแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ผมทำร้ายร่างกายเขาไหมต้องไปต่อสู้กันผมช่วยให้คุณนั่งรถดีๆอ่ะ นั่งรถไป เอาไปแฝงมา มาขึ้นรถมามาตรงโรงพยาบาลไง
เฮ้ยข้างในได้ไหม
เฮ้ยเขากำนันเขาคุ้มไปนะ
ฮะ
ตามไปโรงพยาบาล
ตามไปตามไปรับคนด้วย
ก็ก็คือสอบอยู่ปกติเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราเราทำอะไรอยู่
เออนี่เลยน้องหนูช่วยกันค่ะไม่เรื่องอะไรมาเลย
บ้านอยู่ตรงไหนบ้านคนที่เราฟัน
ที่มีรถจอด
ว่าที่เจอเป็นยังไง
อ๋อตอนตอนแรกนะคะคือว่าประตูสองประตูทั้งสองบานเลยล็อกไว้แล้วทีเนี้ยเด็กอ่ะกำลังจะพาไปเข้าห้องน้ำพอดีกำลังจะเปิดประตูแล้วพี่เขาก็เดินน่าจะเดินมาจากทางข้างหลังอะค่ะพอเดินมาเขาก็บอกว่าช่วยหน่อยขอความช่วยเหลือหน่อยมีคนจะฆ่าเขาแล้วทีนี้เขาก็เลยเข้ามาเลยแล้วพอดีมีป้าเขาขี่ผ่านมาแล้วก็เลยเอาเด็กออกแล้วพี่เขาก็เลยมานอนล้มเนี่ยแล้วเขาก็บอกปิดประตูให้หน่อยมีคนจะฆ่าเขา แล้วเขาก็มานอน
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เด็กมันติดยานะ เมื่อไหร่จะแก้หายพวกนี้เพชรบุรีบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แต่คนเจ็บมันมีรอยเลือดเดินออก
มันน่าจะ
เนี่ย
ผมว่าจะเอามีดไปด้วย
เนี่ยรอยเต็มเลย
ฟันแล้วทุบหรือเปล่าจะหนี
นี่ไงนี่ไง มันเอาอิฐเนี่ย
ไหนครับ
ไม่รู้ ทุบจากข้างใน
โยนมาเลย